นิทานเรื่องความมีน้ำใจ ในห้องเรียนช่วงเช้า เด็กๆ กำลังทำแบบฝึกหัดกันอย่างขะมักเขม้น เพื่อนข้างๆ ของมินตราทำหน้ากังวล เพราะลืมเอายางลบมา มินตรา เราลืมเอายางลบมาน่ะ มินตรายิ้มทันที หยิบยางลบสีชมพูของตัวเองแล้วยื่นให้เพื่อน ไม่เป็นไรเลย ใช้ของเราได้นะ แพรวยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายอย่างดีใจ ขอบใจนะมินตรา เที่ยงวันแล้ว ระหว่างที่เด็กๆ กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานที่สนาม มินตราเห็นคุณครูแป้งกำลังถือหนังสือมากมาย มินตรารีบเดินเข้าไปใกล้แล้วเอ่ยอย่างนุ่มนวลว่า คุณครูคะ หนูช่วยถือให้นะคะ คุณครูหันมายิ้มให้ ดวงตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ขอบใจมากเลยนะมินตรา หนูเป็นเด็กมีน้ำใจจริงๆ ความมีน้ำใจไม่ต้องรอให้เป็นเรื่องใหญ่ แค่สิ่งเล็กๆ ที่เราช่วยได้ ก็ทำให้ใจของคนอื่นมีความสุขได้